หนังโคตรบู๊โคตรเดือดที่หดตัวหาย กับภารกิจกอบกู้ระเบิดนิวเคลียร์พร้อมตามหาหนอนบ่อนไส้ใครกันแน่นะ กับเรื่องครับผม Expendable โฟร์ ครับผมโคตรคนทีมมหากาฬภาค สี่ ครับ แกอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้โคตรสนุกเลยครับผม การที่ได้ดูแบบว่านักแสดงหนังบู๊นะครับชั้นนำของโลกคือแบบว่าในเรื่องนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากเลยแกแบบแค่เนี้ยก็คุ้มค่าตั๋วสุดๆแล้วครับผม ตัวหนังเรื่องนี้ครับมีความยาว หนึ่งร้อยสาม นาทีแล้วครับแล้วก็เป็นผลงานกำกับของคุณสกอตต์วานนะครับผม ซึ่งนะครับเป็นการรวมทีม Expendable นะครับเซตใหม่ครับมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เนาะต้องรวมทีมกันเพื่อไปทำภารกิจกอบกู้นะครับหัวจักรอาวุธนิวเคลียร์นะครับที่โดนขโมยไปจากฐานทัพลิเบียนะครับผม ซึ่งต้องเอากลับมาให้ได้นะครับ เพราะว่าพวกนางมีแผนว่าจะทำสงครามโลกครั้งที่สามกันครับโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับสมชื่อเรื่องจริงๆครับ ซึ่งนะครับในฐานทัพลิเบียเองครับที่นางไปสู้กันนะครับ ก็แบบว่าเกิดเหตุโศกนาฏกรรมขึ้นครับทำให้ตัวคุณลีคริสต์มาสนะครับ ซึ่งเป็นนักแสดงที่แกเขาอายุเยอะแต่โคตรหล่อเลยอะโดนปลดออกไปครับ ซึ่งนางก็มีแฟนสาวนะครับ ตัวนะครับทางองค์กรก็เลยดึงแฟนสาวของเขาเนี่ยมาเป็นหัวหน้าฐานทัพนี้แทนครับผม แต่โศกนาฏกรรมอะไรก็ลองไปดูในหนังเอากันเนาะเออนะครับ จากนั้นคือนางก็ทำการทำภารกิจครับไปเอาตัวหัวอาวุธจากนิวเคลียร์ครับที่กำลังโดนลักลอบไปเนี่ยเอากลับมาให้ได้ครับ โดยมีทีมของเขาไปนั่นเองครับผม แต่ว่าก็เนี่ยครับผมนางก็ยังใหม่อยู่นางก็อาจจะบอกว่าชำนาญชำช่องอะไรนะครับ ก็เลยแบบว่า โดนครับโดนจับตัวไปนะครับทำให้ตัวรีคริสต์มาสครับผมนางแบบว่าออกมาทำแบบงานข้างนอกคือแบบ นางก็ไม่ชินนะเนาะแบบมันไม่ได้จริงๆคือแบบนางก็ไปหางานในสมุดนู่นนี่นั่นนะครับ ในหนังสือพิมพ์ก็ไปทำก็ไม่ work นางก็เลยแบบว่าแอบ หาแอบหาอาวุธติดตามติดตัวแฟนนางไปครับทำให้นางรู้ว่าพวกกลุ่ม Expendable นี้ไปอยู่ที่ไหนครับนางก็เลยตามไปช่วยเหลือนะครับผมตัวหนังก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับผมตัวหนังไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่ว่าหนังเน้นขายฉากบู๊ตั้งแต่ฉากเริ่มแล้วผมคือแบบหนังเข้าเรื่องเร็วมากเหมือนแบบว่าหนังมันน่าจะทำมาสี่ภาคก็เลยแบบไม่อยากปูเรื่องอะไรเยอะเนาะก็คือแบบเข้าฉากบู๊เลยแบบห้านาทีปุ๊บอ้าวแล้วอ่าสู้กันแล้วคือแบบเดลแกนสู้คือมันมากคือแบบแกก็จะแบบคือแบบนักแสดงบู๊เกือบทั้งเรื่องอะคือแบบความมันพลิกถึงถิ่นแน่นอนนะครับ confirm เลยครับผมหนังคุ้มแน่นอนครับถ้าใครสนใจอยากจะดูหนังแบบการต่อสู้อะไรที่มันขนาดนี้ก็แบบว่าต้องดูให้ได้เลยครับผม แล้วก็ฉากสุดท้ายเราชอบมากฉากที่เป็นระเบิดนะนิวเคลียร์คือแบบเฮ้ยแกมาทำฉากแบบใหญ่ยิ่งใหญ่เวอร์มากเลย แถมตัวจาพนมเองก็มีซีนเยอะอยู่นะในหนังเรื่องนี้ครับช่วง part หลังคือแบบหนังแทบจะออกมาเต็มฉากเลย แล้วก็มีฉากในประเทศไทยนะฉากเดียวเท่านั้น น่าจะเป็น อ่าเป็นอะไรนะเป็นตะปูเขาตะปู อันนี้แหละเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าอยู่จังหวัดอะไรฉากเดียวจริงๆครับแต่ก็เออเขาก็ทำฉากสวยดีเนาะสนใจก็ลองไปซื้อตั๋วดูได้ครับรับรองความมันครับผม